ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงบรรยากาศการประชุมในวันนี้ว่าไม่มีอะไรเรียบร้อยดี ส่วนกระแสข่าวการเมืองที่วุ่นวายก็ย้ำว่าไม่มีอะไร และเมื่อถามว่าจะมีการปรับครม.ในช่วงที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือไม่พลเอกประวิตรยืนยันไม่มีการปรับครม.ส่วนกรณีสสประชาธิปัตย์ขู่ถอนตัวจากกระแสข่าวสสภาคใต้พลังประชารัฐเสนอให้ปรับครม.โดยให้ริบโควต้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์พลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าไปถามสสใต้ดูเพราะตนไม่ได้พูดเมื่อถามย้ำว่าจะปรับครม.หรือไม่ในช่วงนี้พลเอกประวิตรกล่าวย้ำว่าปรับทำไมยังทำงานได้ ทางนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าพลเอกประวิตรมีสีหน้ายิ้มแย้มโดยได้หยุดตอบคำถามสื่อมวลชนไม่มีท่าทีฉุนเฉียวแต่อย่างใดด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตอนนี้ทีมกฎหมายกำลังทำคำแก้ไขข้อกล่าวหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญคาดว่าอีก2วันจะสามารถส่งให้ศาลได้แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ทางนี้มีกรอบเวลา 15 วันที่จะให้นายกรัฐมนตรีและผู้ยื่นคำร้องส่งเอกสารชี้แจงส่วนพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างในที่ประชุมครม.นายวิษณุบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้กำชับอะไรด้วยส่วนพลเอกประยุทธ์ห่วงอะไรหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเมื่อท่านไม่ได้พูดจึงไม่ทราบว่าท่านเป็นอย่างไรส่วนตัวก็ไม่ทราบเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์เลือกที่จะวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาประชุมครม.แต่ก็มีรัฐมนตรีบางคนที่เลือกประชุมคอนเฟอเรนซ์เหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องปกติทั้งนี้นายวิษณุยังยืนยันว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาสุญญากาศเพราะมีพลเอกประวิตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ยังอยู่และวันนี้ในที่ประชุมก็ได้มีการแก้ไขคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องมอบหมายอำนาจในการบริหารแผ่นดินเปิดทางให้พลเอกประวิตรสามารถมีอำนาจเต็มในการแต่งตั้งโยกย้ายและการเบิกจ่ายงบประมาณได้โดยไม่ต้องถามความเห็นจากพลเอกประยุทธ์ซึ่งอยู่ระหว่างสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และมีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 แต่อำนาจเต็มนี้ไม่ได้ครอบคลุมถึงการยุบสภา